สวัสดีค่ะนะพี่ก็จะมาแบ่งปันในการปิดการขายใน Inbox นะคะสำคัญมากๆเลยสำหรับใครที่จะเข้ามาขายของออนไลน์นะคะเราต้องปิดปิดการขายใน Inbox เป็นค่ะเราต้องปิดไวด้วยนะบางทีนะอ่ะลูกค้าบางคนเป็นแฟนคลับของเรามานานสั่งแป๊บเดียวโอนให้เลยก็มีบางคนต้องปิดการขายค่อนข้างว่าต้องละเอียดอ่อนมากๆนะคะ เราต้องรู้วิธีนี้อันดับแรกเลยค่ะเวลาลูกค้าเขาทักมาสนใจค่ะราคาเท่าไหร่คะอะไรประมาณนี้เนาะเราอย่าเพิ่งตอบราคานั่นจะอย่างเช่น เขาสนใจสบู่ล้างหน้าของเราใช่ไหมเราอย่าเพิ่งนะคะตอบราคาไปค่ะให้เราถามปัญหาของลูกค้าก่อนว่าลูกค้าสนใจสบู่ตัวนี้ครีมกันแดดตัวนี้เพราะอะไรคะนะ อ่ะสวยจังเลยโอ้เก่งจังเลยลูกโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เนี่ยแหละเก่งแล้วคนเราต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะนะคะ พอพอเขาบอกปัญหามาเราจะได้แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าถูกค่ะเอาแบบสรุปย่อๆก็ได้นะคะอย่างเราพี่ก็เคยปิดการขายมาไม่ได้ปิดการขายเยอะแยะอะไรมากมายแป๊บเดียวสั้นๆนะคะเพราะเขาส่องเรามานานแล้วค่ะเราก็ถามลูกค้าไปว่าลูกค้าเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำดูผิวหมองคล้ำรูขุมขนกว้างเอาสั้นๆที่กล่าวว่าคนนั้นมีปัญหาอะไรอะ ช่างมันเถอะหลุดก็ช่างมันเถอะแม่ทำงานอยู่อ่ะต่อมานะคะพอถามปัญหาแล้วเขาบอกปัญหามาใช่ไหมก็แก้ไขด้วยสินค้าของเราโดยการที่บอกเขาไปว่าใช้ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ดีขึ้นหรืออย่างเช่นเอาตามความเป็นจริงของเราเราเนี่ยใช้สบู่ตัวนี้มาประมาณเจ็ดวันทำให้ผิวหมองคล้ำรูขุมขนกระชับนะคะแล้วก็สิวเริ่มยุบไปหายไปค่ะนะเราก็บอกประมาณนี้แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นค่ะหนึ่งก้อนเนี่ยกล้าการันตีว่าเห็นผลทำให้ผิวแบบชุ่มชื้นกระจ่างใสสิวยุบหน้าฝ้ากระจางอะไรก็ว่ากันไปตามความเป็นจริงที่เราใช้มานะคะแล้วก็ส่งรีวิวค่ะส่งรีวิวทางตัวเราเองแล้วก็ทางแบรนด์ให้มากกว่าห้ารีวิวขึ้นไปเพื่อให้ลูกค้าดูว่าน่าเชื่อถือได้แล้วเนี่ยให้เขารู้สึกว่านี่นะ ปัญหาของคุณพี่เป็นขนาดนี้ถ้ารีวิวขนาดนี้ค่ะพี่จะใช้นานเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วมันจะดีขึ้นเนี่ยเราต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังด้วยว่าถ้าลูกค้าหน้าติดสารสเตียรอยด์ใช้ประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปถึงสามเดือนถึงจะดีขึ้นนะคะเพราะว่ามันเป็นเยอะเราก็ต้องแนะนำแบบนี้ให้ลูกค้าให้ละเอียดให้เข้าใจด้วยค่ะนะทุกคนต่อมานะหลังจากนั้นพอเขาเข้าใจแล้วให้เราถามเขาเลยว่ารับเท่าไหร่เท่าไหร่ แม่ทีมเก่าพี่สอนให้พี่ปิดการขายประมาณนี้พี่ก็ปิดการขายแบบนี้ได้ตลอดเลยนะคะแล้วพี่ก็ถามว่ารับเท่าไหร่กี่ก้อนกี่กระปุกอะไรเงี้ย พี่ก็ถามนี้ใช่ไหมแล้วลูกค้าก็บอกว่าเท่านั้นเท่านี้แล้วเขาจะเอาเลยนะในกรณีนี้อ่ะ แล้วหลังจากนั้นล่ะ ถ้าหลังจากนั้น ถ้าลูกค้ายังเงียบอยู่ให้เราถามลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยเคยใช้สินค้าตัวไหนมาก่อนหน้านี้ไหมคะ แล้วใช้ดียังไงไหมคะ แล้วก็ต้องถามรายละเอียดว่าเขาใช้ดีไหมหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย ต้องถามเขาในข้อนี้ด้วยนะคะ ต่อมา ให้เราเนี่ย เหมาะ แล้วก็แบบฝ่ายเป็นฝ่ายรุกว่าเราเนี่ยกำลังขายดีมากกำลังแพ็คของส่งของอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าวันนี้ มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่รีบเอา หมดก่อนนะคะนะแล้วไม่พอสินค้าเนี่ยที่ลูกค้าจะรับในวันนี้ต้องสั่งจองล่วงหน้านะคะ ของไม่มีค่ะ แล้วส่งพร้อมกันทั่วประเทศ เราในกรณีที่เราขายสินค้า free order ใช่ไหม เราต้องบอกลูกค้าด้วยว่าพวกหนูทำสินค้า free order นะลูกค้าต้องสั่งจองล่วงหน้าแล้วก็สั่งซื้อล่วงหน้าเราถึงจะส่งของให้พร้อมกัน แล้วก็ต้องโอนจองด้วยอ่าเราก็ไม่ต้องไปสนใจความคิดของใคร เพราะเราขายมาขายมาในสินค้า free order เนี่ยเพื่อนๆก็จะมี เขาเรียกว่า จะทำให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยปิดการขายได้ง่ายขึ้นประมาณนี้เลยค่ะนะ เอาไปทีละ step step อืม เหมือนวันนี้เขาจะลดน้ำหนักใช่ไหม เราก็ต้องรู้ด้วยว่าลูกค้าเนี่ย ถามเขาด้วยว่าลูกค้าจะลดน้ำหนักไปเพื่อแบบอยากจะไปออกเดทกับผู้ชายหรือแฟนอะไรไหมคะ หรือแม้กระทั่งพี่อยากจะดูแลผิวเนี่ยให้กระให้สิวหายเนี่ย เพราะว่าจะออกไปออกเดทกับผู้สาวคนไหนบ่จะนะหรือแม้กระทั่งอ่าพี่อ่ะอยากจะผิวพรรณดีขึ้นเพราะอะไร หรือแม้กระทั่งพี่ต้องไปสมัครงานใหม่ไหม เพื่อจะให้ได้งานได้ดีลงานได้งานเยอะขึ้นไหม อะไรแบบนี้หรือพี่เป็นเซลล์พี่ต้องแบบหล่อสวยดูดีเพื่อแบบ ให้ลูกค้าประทับใจไหมเนี่ยเราก็ต้องมีแบบ มุมถามลูกค้าด้วยเพื่อเราจะได้แก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า นี่เนาะประมาณนี้ล่ะปิดการขายใน inbox ก็จะปิดได้นะ คือแบบว่าง่ายมากเลยเนาะใหม่ๆอาจจะว่าไม่ง่ายนะเออแต่พอพี่นิดเนี่ยเหมือนพี่เข้ามาขายของออนไลน์ใหม่ๆแต่ก่อนก็ปิดไม่เป็นค่ะปิดไปปิดมาบางทีปิดได้ไม่ได้บ้างหรือบางทีปิดเก่งจนแบบมีคนมาถามเราแกล้งแกล้งเหมือนแอดมินอะแกล้งมาถามเราว่าปิดการขายยังไงแล้วก็ไปก็มีค่ะนะเออพี่ก็ไม่ใช่ว่าโง่นะที่แบบว่าเอออันนี้ดูออกว่าเขามาแกล้งถามเราว่าปิดยังไง อันนี้ยังไงค่ะเราก็ผ่านจุด งานมาเยอะแยะมากมายพี่ก็ไม่ได้ใส่ใจเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆจนกว่าจะขายดีขายปังนะ แล้วการมองด้วยค่ะอย่าเอาเวลาไปมองคนใน Facebook มากนะจนทำให้เรามานั่งเครียดความคิดใครความคิดมันรีบทำรีบได้นะเพราะเราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วนะเหมือนพี่อย่างไม่มัวแต่ไปนั่งความคิดเห็นที่เขาไม่ดีกับเราอ่ะเราก็ไม่มีเวลาไปคิดบวกเว้ยเพื่อจะไปทำให้เราขายดีขายปังเอาเวลามาคิดคอนเทนต์ดีกว่าเอาเวลามาคิดดีกว่าว่าโพสต์ยังไงให้ลูกค้าซื้อดีกว่าหรือแม้กระทั่งให้เขาเข้ามาสนใจสินค้าของเราดีกว่า แบบเนี้ยจะดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครกำลังเป็นคนหนึ่งที่ไปมองดูข่าวลบๆเสพเรื่องราวอะไรก็ไม่รู้ใครเขาจะพูดอย่างนี้ก็ปล่อยเขาพูดไปเถอะ เราทำถูกต้องทำตามสบายใจเราแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุด ว่าแล้วพี่ก็จะนั่งหลังจากคลิปนี้จะนั่งสมาธิแล้วค่ะนะทุกคนลองนั่งสมาธิกันดูค่ะ วันนี้เราอยากเห็นในสิ่งที่เราต้องการนะคะ เราอยากจะใช้กฎแรงดึงดูดให้เกิดผลลัพธ์ลองเห็นภาพพี่ก็เคยฝึกนะ ก็เห็นจริงๆค่ะ แล้วผลสุดท้ายก็เกิดขึ้นจริงค่ะนะเรามาเดี๋ยวพี่จะไปเรียนรู้เรื่องการเห็นภาพเหมือนกันนะคะ เราอยากจะเห็นภาพสิ่งนั้นเพื่อจะทำให้เราดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการได้ไวๆค่ะ ทุกคนค่ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายนะคะ ก็ลองเอาเคล็ดลับของพี่ไปปรับใช้ เราต้องเป็นแม่ค้าไฟลุกที่แบบโอ้อยากจะไม่ใช่แค่อยากจะขายนะ เราอยากจะเป็นแม่ค้าไฟลุกที่แบบโอ้ยจะทำยังไงวะให้ลูกค้าเราเนี่ยนะ พึงพอใจอ่ะ ที่เขาได้ใช้สินค้าเราแล้วมันใช้ดีมันหายอ่ะนะคะ ไปแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะที่มาติดตามขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รักกันค่ะ ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆจะเป็นใครนะ พี่ๆเพื่อนๆไปเรียนคอร์สฟรีนะ ชื่อว่าคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันค่ะ ไป search ดูเป็นเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของ mindset ค่ะพี่ พี่อาจจะไม่ต้องมาทำกับนิดก็ได้ หรือไม่ต้องไปขายสินค้าอะไรแต่พี่เอาไปปรับใช้ในชีวิตพี่รู้ไหมว่ามันจะมีความสุขมากๆเลยการเรียนรู้กฎแรงดูดมันดีมากๆ ใครได้เจอ กฎแรงดูดกฎจักรวาลอ่ะโคตรโชคดีค่ะนะบ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะคะ รักกันนะคะพี่ก็รักทุกคนค่ะ